สวัสสวัสดีครับ ผมนายรัชพล ปิยะมาน วันนี้จะมาทำข้อหกทับหก Build and four bit eight to one Multiplex Device with a V H D L Model ไปดูกันครับ แล้วก็เอาโค้ดวางได้เลยครับผม โค้ดมาแล้วกด กดไฟล์ มาที่ Save เราก็เลือก Save ไปสักที่หนึ่งครับ มาที่ V H D V H D L แล้วทำการกด compile ถ้าขึ้นแบบนี้แปลว่าไม่มี error สามารถใช้งานได้เลยครับ เรากดปุ๊บ มาที่ Model Wizard แล้วก็เลือก browse ไปที่ไฟล์ที่เราเซฟเมื่อกี้ กด finish next แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยครับ ไปดูกันต่อครับ ก็จะได้รัชพลออกมาแบบนี้ทำการเอาสวิตช์ออกมาครับ เราก็จะดึงตัวนี้ออกมา แล้วก็วิธีดึงเรากดตัวนี้ครับ คลิกขวา break out ออกมา เอส ศูนย์ถึงสอง แปลว่า เอส ศูนย์ หนึ่ง สอง จะมีทั้งหมด สาม ตัวครับผมทำการกลับด้านเล็กน้อย โอเค แล้วก็ต่อเลยครับ เสร็จแล้ว เราก็จะมาดูเจ้า ดี เจ็ด ดี หก ดี ห้า ดี สี่ เราก็จะทำการดึงออกมาครับ ดึงออกมา เอา ดี สี่ ก่อนแล้วกัน แล้วก็เหมือนเดิมครับ คลิกขวา break out โอเค ฟึบ อ่าแล้วก็เอามาต่อกัน เอาให้คีย์บอร์ดออกมาครับ กลับด้านเล็กน้อย ทำการต่อได้เลย แล้วเจ้าตัวนี้ก็จะต่อลงปึ๊บ ดี ห้า ดี หก ดี เจ็ด ก็ทำเหมือนกันเลยครับ ดี ห้า แล้วก็ โอเคครับ ทำเหมือนกันเลย พอมา ดี สาม ดี สอง ดี หนึ่ง เราก็ทำเหมือนกันครับ สมมติเอา ดี ศูนย์ แล้วกัน breakout ออกมาปึ๊บเราก็เอามาต่อกัน โอเค เฮกดิเฮกคีย์บอร์ดออกมา ทำการกลับด้านนิดนึง แล้วก็ต่อ D ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ก็ทำเหมือนกันนะครับ ทำให้ครบทุกตัว ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค เราก็จะมาดูที่ output ต่อ เราก็จะดึงตัวนี้ออกมา กดคลิกขวา break out ทำการกลับด้านเล็กน้อย ปึ๊บ เอา hex display มา output มีสี่ตัวนะครับ output line โอเคครับผม คราวนี้ เราก็ทำการต่อเรื่อยๆก็จะได้ดังรูป จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ การทำงานของวงจรสวิตช์จะเป็นตัวเลือกนะครับ สามตัวนี้ สวิตช์ สามตัวนี้เป็นตัวเลือก จะตั้งแต่ศูนย์ถึงแปดครับผม เช่นสมมติผมต้องการ ดี สอง ดี สอง อยู่ไหน ดี สอง อยู่นี่ อ่า ดี สอง ผมก็ปรับเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นี่นะครับ เราก็มาดู ดี สอง ว่าเราต้องการเลขไหน เลขนั้นก็จะออกมาครับ นี่เห็นไหม สมมุติผมกด เจ็ด เจ็ด ก็ออกมา กด F F ออก กด E E ออก กด D C B สมมติต้องการ สมมติต้องการ D ศูนย์ อ่า ก็ปรับเป็น ศูนย์ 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 คราวนี้มันก็จะไปดูโฟกัสที่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ กด ศูนย์ ก็ออก ศูนย์ กด หนึ่ง ออก หนึ่ง กด B ออก B กด F F อ่า ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ นายรัชพล ปิยมาน บี หกสองศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสอง ครับ